สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ลาวพัฒนาคุณผู้ชม งวดนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จันทร์ที่ สิบเอ็ด เริ่มอาทิตย์ใหม่ อาทิตย์ที่แล้วนั้นไม่ผ่านเลยนะครับคุณผู้ชมมีเข้าก็น่าจะมีแค่ตัวเด่นนะครับ วางตัวเด่นให้เข้าอยู่น่าจะงวดหรือสองงวดนะครับ แต่ว่าชุดสองตัวนั้น ไม่มาเลยนะครับ จันทร์พุธศุกร์ไม่เข้าก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมที่ตามนะครับพาลงเหวลงทะเลไปนะ อ่ะงวดนี้มาลุ้นกันกับสูตรชุดนี้คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบนะก็ลองตามดูได้นะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจสูตรก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่าอันนี้คือชุดสรุปผมมีอยู่สองสูตรนะครับ มีสองสูตรเป็นสูตรหกตัว อ่าแล้วก็สูตรสี่ สูตรหกชุดแล้วก็สี่สูตรสี่ชุดนะครับ โครงสร้าง มีอยู่สองสูตรแต่ว่าอันนี้คือผมเน้นให้แล้วนะครับเด่นที่สองกับศูนย์ ชุด เน้นมีสามชุดชุดรองมี สี่ชุดแล้วก็กันสามชุด ชุดสามตัวนะครับแปดศูนย์สอง แปดหนึ่งสอง อ่าแล้วก็เด่นสองกับศูนย์ ผมชอบที่เลขศูนย์อ่าเลขสองนะครับ ลุ้นกัน ว่างวดนี้จะผ่านไหมนะ เดี๋ยวไปดูสูตรกันนะครับไปดูสูตรกันผมฝากคำเตือนนิดนึงข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ หรือว่าจะไปเอา แนวทางที่กลุ่มไลน์ก็ได้นะครับนะไปที่แอปไลน์พิมพ์ แอท วี เก้าเก้าห้า แล้วก็กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีอยู่ฟรีนะครับพอใจอยู่ไม่พอใจออก ทุกตัวเลขให้ฟรีนะครับไม่มีการคิดเงินไม่มีการเรียกร้อง ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> มาดูสูตรที่ผมใช้เป็นชุดเน้นนะครับ ก็คือ จะมีชุดเน้นสามชุดนี้ที่ผมจะใช้ก็คือสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่นะ ที่ผมให้เข้าก็คืองวดที่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ด มีสามงวดหลังสุดนี้ที่ไม่ไม่มาให้นะ อันนี้คือสูตรชุดใหม่ ศูนย์หนึ่งสองจับคู่กับสองสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสองและสองสามจะมีจับคู่ไม่เข้างวดหนึ่งนะครับก็คือสองแปดเจ็ดสอง อันนี้ได้เจ็ดแปดเก้าอันนี้ได้เจ็ดแปด เข้าเฉพาะตัวชน ก็มีผิดแค่งวดนี้งวดเดียวก็ลองลุ้นชุดสูตรชุดนี้ดูนะครับ หลักแสนหลักหมื่นหลักหน่วยบวกหนึ่งคือสูตรที่หนึ่งหลักแสนหลักพันสองครั้งหลักร้อยคือสูตรที่สองนะครับ สถิติเข้าตั้งแต่งวดที่ออกสี่ศูนย์ อ่าเป็นสูตรเลขเด่นนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าที่ชุดสองตัวบน งวดเก้าสี่เข้าล่างนะครับ อ่าสี่สองเข้าตัวกลับเข้าบนหนึ่งเจ็ดก็เข้าบน แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้เป็นสูตรสี่ชุดนะครับ เป็นสูตรใหม่เหมือนกัน หลักพันหลักหน่วยบวกเจ็ดก็คือสูตรแรกนะครับ เอาหลักพัน บวกหลักหน่วยแล้วก็บวกเจ็ด สูตรที่สองนี้หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยบวกสามได้หกกับเจ็ด อ่ามันจะเดินงวดแรกสองห้าสองแปดนะครับ สองห้านี่เข้าล่าง อ่าแปดสองเจ็ดสองนี่เข้าบนนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่เข้าบน สี่สองเข้าล่าง เจ็ดอ่าสี่สองเข้าบนนะครับ เจ็ดสาม ก็เข้าบนมีงวดที่แล้ว เก้าห้ามาเดินล่าง งวดนี้จะมีอยู่สี่ชุดเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดผมเอาศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนี่ไปเป็นตัว ตัวรอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามนี้ออกไปแล้วนะครับออกไปงวดที่แล้วคิดว่าไม่น่าจะมา แต่จะเบิ้ลไม่เบิ้ลอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่ามัน มันมาได้แบบแหวกแนวตลอดอะ <laughs> หวยลาวนี่นะครับ มาแบบ อยากมาแบบไหนก็มานะ ติดสองตัวก็มีติดสามตัวก็มี อ่ะโอเคคุณผู้ชมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขออภัยคุณผู้ชมนะทุกตัวเลขว่ากันตามสูตรกันแล้วกัน สูตรมาในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะผ่านไม่ผ่าน อันนี้ก็ ต้องวัดใจที่กองสลากเขาอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันนะครับ